สวัสดีครับ โอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับ ดูเจ้าหลิวตันครับ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับ นี่ ต่อได้เฝ้าบ้านได้ครับตัวนี้ นี่ครับ หลิวตันเสียงใหญ่ครับนี่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับ เนี่ยเล่นมือด้วยครับ นี่นี่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับดูลงดูลายครับ สนใจโทรหาโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีได้เลยครับ หลิวตันเสียงใหญ่ครับตัวนี้ เรียกครับนี่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับนี่เอาแล้ว อ่ะอ่ะเร็วอ่ะอ่ะ สนใจโทรหาโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีได้เลยครับ อย่าลืม กดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีได้เลยครับสวัสดีครับนี่ ครับ โอ้จวดนะจวดน่าดูครับจวดนะครับ